สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับวิถีแห่งเก๋าครับ รายการที่เราจะเอาเรื่องราวงานวิจัยต่างๆ ที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ผ่านยังแจ่ม ทั้งทุกช่องทางเลยครับ YouTube Facebook ไปกระทั่งจนถึง TikTok ครับ วันนี้นะครับ เราต่างรู้กันอยู่แล้วครับว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งในความท้าทายที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การดูแลผู้สูงอายุในชุมชนครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัดที่ระบบสุขภาพยังเข้าไม่ถึง แล้วก็ยังไม่ได้ครอบคลุมไปซะทั้งหมดนะครับ โครงการการพัฒนาระบบบริการดูแล อาหารดูแลกลางวันไม่ใช่อาหารกลางวันนะ โครงการการพัฒนาระบบบริการดูแลกลางวันโดยชุมชนท้องถิ่นครับ ที่ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยจะถูกออกแบบ ขึ้นมาเพื่อรองรับสถานการณ์โดยใช้แนวคิดพัฒนาโดยชุมชนเพื่อชุมชนครับ ให้กับผู้สูงอายุ ที่สามารถอยู่บ้านอยู่ในพื้นที่เดิมของเขาของตนเองอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ไม่ต้องออกเดินทางมาในพื้นที่รักษาพยาบาลนะครับ โครงการนี้ครับไม่ได้มีเพียงแต่การพัฒนาระบบบริการครับ แต่ยังสร้างนวัตกรรมทางสังคมที่เชื่อมโยงสุขภาพ เศรษฐกิจและความเข้มแข็งของครอบครัวเอาไว้ด้วยกันด้วยนะครับ เราไปฟังประเด็นแรกนะครับกับ เขาเรียกว่าไงเจ้าของโครงการนะครับก่อนก่อนครับ อาจารย์จากม.พะเยาลองไปฟังกันดูครับ
ก็ทั้งโครงสร้างและความสามารถในการทำหน้าที่ใช่ไหมคะเวลาเราคัดกรองเก้าด้านเราก็จะเห็นในด้านที่แปดใช่ไหมคะเรื่องของ เอ ดี แอล เรื่องของความสามารถในการทำหน้าที่เนี่ยเพราะว่า เริ่มลดลงนะคะหรือว่าเราไปคัดกรองโดยเฉพาะนี่ก็พบว่ามีกลุ่มติดเริ่มมีการขยับจากกลุ่มติดบ้านติดเตียงเป็นเออกลุ่มติดบ้านติดสังกลุ่มติดสังคมติดบ้านเป็นกลุ่มติดเตียงเยอะขึ้นใช่ไหมคะอันนี้ก็ ก็จะทำให้ความสามารถในการทำหน้าที่ลดลงนะคะเกิดผลลัพธ์ไม่พึงประสงค์เช่นในพื้นที่บางพื้นที่ก็จะเกิดหกล้มบ่อยใช่ไหมคะภาวะสับสนเฉียบพลันนะคะรวมถึงปัญหารู้คิดบกพร่องซึ่งพอเราไปคัดกรองแล้วเราใช่ไหมคะทุกทุกพื้นที่เราพบว่าเอ๊ะเริ่มมีความคิดบกพร่องกันอันนี้ค่ะถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันก็จะทำให้คนไข้เข้าสู่เรื่องของ สมองเสื่อมได้อันนี้เราถ้าเรามีการป้องกันตั้งแต่แรกก็จะทำให้ชะลอหรือลดได้นะคะหรือในเรื่องของภาวะกั้นปัสสาวะไม่ได้นะคะด้านที่น่าจะเป็นด้านที่เจ็ดที่เราเจอกันในเก้าด้านนะคะแล้วก็เรื่องถึงการหกล้มแล้วทำให้เกิดกระดูกสะโพกหักอะไรเงี้ยตามมานะคะ ดังนั้นเนี่ยในกลุ่มประชากรเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดความต้องการในการดูแลในสถานบริการสุขภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะบางบางบางโรงพยาบาลก็เกิดความแออัดใช่ไหมคะแล้วก็รอคิวรับการรักษานานแล้วก็จนทำให้หรือว่ามีภาวะพึ่งพิงนะคะ
หลังจากได้ฟังมาแล้วครับเราจะเห็นได้เลยครับว่าในโลกปัจจุบันที่ประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ประเทศไทยเองก็กำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบ หรือที่เรียกว่า Super Aging Society อย่างเต็มตัวครับ โครงการการพัฒนาระบบบริการดูแลกลางวันโดยชุมชนท้องถิ่นเนี่ยจึงถือกำเนิดขึ้นภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปราลีโอภาสนันท์จาก คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ท่านได้เล็งเห็นว่าการดูแลผู้สูงอายุไม่สามารถเป็นภาระของโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการสุขภาพเพียงอย่างเดียวได้อีกต่อไปนะครับ แต่ต้องอาศัยพลังของชุมชน เข้ามาร่วมสร้างระบบการดูแลอย่างยั่งยืนครับ โครงการนี้จึงเน้นแนวทางที่ชัดเจนครับ ใช้พื้นที่เป็นฐานและชุมชนเป็นเจ้าของเพื่อสร้างโมเดลการดูแลผู้สูงอายุที่ตอบโจทย์ความเป็นจริงของแต่ละพื้นที่ครับ ทีมวิจัยครับได้ลงข้อมูลไปศึกษาประชากรในระดับชุมชนนะครับ พบว่าทุกพื้นที่ครับในโครงการล้วนเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างแท้จริง โดยมีสัดส่วนประชากรสูงอายุอยู่ที่ หกสิบ ปีขึ้นไปเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และในบางพื้นที่มีผู้สูงอายุจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน กระจายอยู่ในเขตองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็ก ซึ่งเดิมครับอาจไม่มีระบบบริการสุขภาพรองรับที่เพียงพอครับ เมื่อดำเนินการคัดกรองสุขภาพใน เก้า ด้านนะครับ โดยใช้เครื่องมืออย่างเป็นเขาเรียกว่า Barthel Index นะครับ Comprehensive Geriatrics Assessment ครับ พบว่าด้านที่ แปด ซึ่งเกี่ยวกับความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันหรือ เอ ดี แอล เนี่ย เป็นตัวบ่งชี้สำคัญเลยครับว่า เฮ้ย เนี่ย มันกำลังเข้าสู่ภาวะเปราะบางในผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งที่เคยติดสังคมหมายถึงสามารถออกไปร่วมกิจกรรมในชุมชนได้เริ่มกลายเป็นติดบ้านหรือแม้แต่กระทั่งติดเตียงมากขึ้นนะครับ ปัญหาเหล่านี้ครับไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่ร่างกายเท่านั้นครับ แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพจิตและก็การรู้คิด เช่นสภาวะซึมเศร้า ความสับสนเฉียบพลัน และก็การลดลงของสมรรถภาพทางสมอง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณที่นำไปสู่ภาวะสมองเสื่อมในอนาคตครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังพบภาวะกลั้นปัสสาวะไม่ได้ การหกล้มบ่อย และกระดูกสะโพกหักในผู้สูงอายุบางราย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักครับที่ทำให้ผู้ป่วยต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ส่งผลให้เกิดภาวะแออัดในสถานพยาบาลหลายแห่ง การรอคิวนานและการใช้ทรัพยากรที่มากเกินไปครับ จึงกลายเป็นวงจรที่ซ้ำซ้อนและน่ากังวลครับ ด้วยเหตุนี้เองครับ ประการแรกของโครงการจึงมุ่งเน้นไปที่การเข้าใจสภาพสถา- สถานการณ์ของผู้สูงอายุในพื้นที่ทั้ง ห้า พื้นที่นะครับ ผ่านกระบวนการประเมินอย่างรอบด้าน เพราะการรู้ทันและเข้าใจความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น คือก้าวแรกของการสร้างระบบบริการที่ตอบโจทย์จริง และก็ยั่งยืนสำหรับชุมชนครับ
ดังนั้นวิธีการลดความแออัดในสถานบริการนะคะก็จะทำให้ก็คืออันแรกก็คือเอ่อก็คือลดจำนวนผู้ป่วยเนาะก็คือไม่ให้ไม่ให้ผู้ป่วยเข้าไปในการรักษาในผู้ป่วยในนะคะหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือพัฒนาระบบบริการที่เชื่อมโยงตั้งแต่ปฐมภูมิ ทุติยภูมิแล้วก็ตติยภูมิซึ่งเราก็จะทำกันในวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของการจัดบริการในระยะเปลี่ยนผ่านหรือว่าระบบการดูแลระยะกลางนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่าระบบการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะกลางในชุมชนนะคะซึ่งจะไปช่วยลดในเรื่องของการแออัดเข้าไปสู่โรงพยาบาลหรือลดจำนวนผู้ผู้สูงผู้ป่วยเข้าไปสู่ในโรงพยาบาลนะคะ
เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยในยุคสูงวัยครับ อีกหนึ่งความท้าทายที่ตามมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ก็คือความแออัดของระบบสุขภาพครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรารีโอภาสนันท์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยก็ได้ชี้ให้เห็นแล้วครับว่าปัญหาดังกล่าวไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนเตียงครับที่ไม่พอในโรงพยาบาลเท่านั้นแต่เกี่ยวข้องโดยตรงกับ โครงสร้างการดูแลสุขภาพของประเทศที่ยังไม่สามารถกระจายภาระการดูแลออกไปอย่างภาคชุมชนได้อย่างทั่วทั่วถึงนะครับ จากการลงพื้นที่ของทีมวิจัยในโครงการพัฒนาระบบบริการดูแลกลางวันเนี่ยพบว่าในหลายพื้นที่ครับมีผู้สูงอายุจำนวนมากที่มีภาวะพึ่งพิงหรือมีความเสี่ยงสูงในการเกิดปัญหาสุขภาพ เช่น ภาวะเปราะบาง ล้มซ้ำซ้อน หรือปัญหาด้านการรู้คิดนะครับ กลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านและเมื่อเกิดเหตุการณ์จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาเนี่ยมักต้องพึ่งพาโรงพยาบาลเป็นหลัก ส่งผลให้แผนกผู้ป่วยในมีผู้รับบริการเกินขีดความสามารถของระบบนะครับ อาจารย์ครับจึงเสนอแนวทางไว้ สอง ประการด้วยกัน ข้อแรกคือการลดจำนวนผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลโดยเน้นให้ชุมชนมีบทบาทในการดูแลผู้สูงอายุในช่วงกลางวัน หรือช่วงระยะเปลี่ยนผ่านหลังหลังจากการออกจากโรงพยาบาลครับ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพและก็ป้องกันไม่ให้กลับเข้าไปในโรงพยาบาลอีก ข้อที่สองก็คือการพัฒนาระบบบริการสุขภาพที่เชื่อมโยงครบทุกระดับได้แก่ปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมินะครับ ทั้งสองแนวทางนี้นำไปสู่แนวคิดเรื่องการจัดบริการจัดบริการระยะเปลี่ยนผ่านครับ หรือที่ ในโครงการเนี่ยก็ใช้คำว่าระบบการดูแลผู้สูงอายุ และผู้ป่วยระยะกลางในชุมชน ซึ่งเป็นระบบที่เน้นการดูแลต่อเนื่องหลังจากผู้สูงอายุออกจากโรงพยาบาลเพื่อพักฟื้นสภาพร่างกายและก็จิตใจนะครับ ให้สามารถกลับมาดำรงชีวิต ประจำวันได้อย่างมากที่สุดเท่าที่ศักยภาพจะอำนวยครับ จุดแข็งของแนวทางนี้คือการป้องกันก่อนป่วยซ้ำครับ แทนที่จะรอให้ผู้สูงอายุเข้าสู่ภาวะเรื้อรังหรือพิการแล้ว จึงค่อยรับการรักษาการดูแล ในชุมชนครับจะช่วยพาลดภาระของโรงพยาบาล ลดความแออัดของระบบ ลดค่าใช้จ่ายของครอบครัว และที่สำคัญคือช่วยให้ผู้สูงอายุได้ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีใกล้บ้านของของตัวเองนะครับ นี่คือประเด็นในอันดับที่สองนะครับที่โครงการพยายามผลักดันอย่างจริงจังนะครับ การลดความแออัดของระบบบริการสุขภาพ ด้วยการสร้างระบบดูแลต่อเนื่องในชุมชน ซึ่งไม่เพียงแต่มีการแก้ปัญหาหน้างานครับ แต่คือการออกแบบระบบใหม่ที่กระจายอำนาจ และดึงพลังของชุมชนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพอย่างแท้จริงครับ
แนวคิดในการจัดระบบการดูแลผู้สูงอายุในระยะกลางในชุมชนเนี่ยก็จัดสองแบบก็คือมีมีแนวคิดสองแบบก็มีมีแนวคิดสองอย่างก็คือการจัดบริการที่เชื่อมจากโรงพยาบาลสู่ชุมชนนะคะอันก็จะช่วยให้ผู้สูงผู้รับบริการเนี่ยเพิ่มระดับความสามารถในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ลดภาวะทุพพลภาพลงไปได้นะคะแต่ถ้าอีกอันหนึ่งก็คือจัดบริการที่เชื่อมจากชุมชนสู่โรงพยาบาลก็จะช่วยลดอัตราการป่วยใช่ไหมคะลดอัตราการตายลดระยะเวลาการรอคอยแล้วลดความแออัดรวมถึงลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ที่เราเห็นกันคือในชุมชนมีแต่เรื่องของ แอล ที ยังมี แอล ที ซี เนาะมี แอล ที ซี ที่เราที่เราสามารถดูแลผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มติดเตียงได้นะคะแต่ยังไม่พบว่ามีระบบการดูแลผู้สูงสำหรับผู้สูงอายุที่ติดบ้านหรือมีภาวะเปราะบางนะหรือเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาในผู้สูงอายุต่างๆนะคะหรือกลุ่มที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในสังคมนะคะ
ในการออกแบบระบบดูแลผู้สูงอายุที่ยั่งยืนในระดับชุมชนครับ อาจารย์ได้บอกไว้ว่า เราไม่ควรจะพิจารณาเฉพาะการรักษาเมื่อเกิดอาการแล้วเท่านั้นครับ แต่ต้องมองให้ลึกไปถึงจุดเชื่อมต่อของระบบบริการที่จะสามารถป้องกันปัญหาก่อนจะลุกลาม และฟื้นฟูผู้สูงอายุให้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มศักยภาพครับ จากการเก็บข้อมูลการลงพื้นที่ของทีมวิจัยครับ พบว่าผู้สูงอายุจำนวนมากอยู่ในสภาพระหว่างทางครับ ยังไม่ถึงกับต้องการการดูแลระยะยาวนะครับ แต่ก็มีภาวะเปราะบาง มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิต และก็มีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง หากไม่ได้รับการฟื้นฟูที่เหมาะสม กลุ่มนี้มักจะถูกมองข้ามครับ เพราะเพราะในระบบชุมชนโดยทั่วไปเนี่ยเราจะพบการดูแลสำหรับกลุ่มที่ต้องพึ่งพิงเต็มรูปแบบ หรือบริการสำหรับที่ผู้ที่เจ็บป่วยหนักแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีระบบรองรับกลุ่มเปราะบาง หรือกลุ่มติดบ้านที่ต้องการเพียงแค่การกระตุ้น การฟื้นฟู แล้วก็การมีส่วนร่วมของสังคมเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะเติมเต็มช่องว่างนี้ครับ อาจารย์ก็ได้เสนอแนวคิดเรื่องการดูแลผู้ป่วยระยะกลางในชุมชนครับ ซึ่งมีจุดเน้นสำคัญอยู่สองทางก็คือ แนวแรกก็คือการจัดบริการที่เชื่อมจากโรงพยาบาลสู่ชุมชน เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลสามารถฟื้นฟูสมรรถภาพได้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ เพื่อความสามารถในการดูแลตนเอง แล้วก็ลดภาระที่จะกลับเข้าไปในเป็นการรักษารักษาซ้ำนะครับ และกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงในระยะยาว อีกแนวทางนึงก็คือการจัดการจัดบริการที่เชื่อมจากชุมชนสู่โรงพยาบาล ซึ่งเน้นการคัดกรอง ค้นหาความเสี่ยง และก็การประเมินอาการในระยะต้นนะครับ เพื่อนำเข้าสู่ระบบดูแลให้อย่างเร็วที่สุด ลดโอกาสการลุกลามของโรคครับ ลดอัตราการป่วยและการเสียชีวิต รวมถึงลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว และความแออัดของระบบบริการสาธารณสุขด้วย จุดร่วมของทั้งสองแนวทางนี้คือการสร้างวงจรบริการเชื่อมต่อทั้งไปและกลับไม่ใช่ระบบทางเดียวครับ ที่รอให้ผู้ป่วยเข้ารักษาในโรงพยาบาลเท่านั้นครับ แต่คือระบบที่ยืดหยุ่นเคลื่อนไหวและสอดคล้องกับชีวิตจริงของผู้สูงอายุในชุมชนครับ และที่สำคัญที่สุดการจัดระบบนี้จะเป็นการยืนยันว่าชุมชนสามารถ เป็นพื้นที่ดูแลของผู้สูงอายุได้อย่างแท้จริง หากมีการออกแบบที่ดีมีข้อมูลรองรับ และมีการพัฒนาศักยภาพของคนทำงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือประเด็นที่สามของโครงการที่จะพาเราให้เข้าใจว่าการดูแลผู้สูงอายุในระยะกลางในชุมชนไม่พีไม่เพียงแต่เป็นแนวคิดเชิงวิชาการนะครับ แต่คือโครงการที่สร้าง ความจำเป็นที่จะช่วยรองรับอนาคตของสังคมสูงวัยในระดับพื้นที่ ได้อย่างเป็นระบบนะครับ
ทางโครงการก็เสนอในเรื่องของการจัดบริการดูแลกลางวันขึ้นนะคะก็คือเป็นระบบที่เชื่อว่าเป็นเครื่องมือในการสนับสนุนในการดูแลผู้สูงอายุนะคะแล้วก็จะทำให้ ผู้รับบริการเนี่ยมีความสามารถในการปฏิบัติกิจวัตรตนเองเพิ่มมากขึ้นนะคะลดการพึ่งพานะคะ รวมถึงญาติและผู้ดูแลจะได้รับประโยชน์จากการบริหารบริการแบบไปกลับด้วยใช่ไหมคะคือ ผู้ผู้ดูแลก็สามารถไปทำงานในช่วงกลางวันได้นะคะก็คือโดยไม่สูญเสียรายได้นะคะรวมถึงการเข้าสู่สังคมสูงอายุเนี่ยเป็นความท้าทายและเป็นโอกาสสำหรับรัฐบาลท้องถิ่นทุกอปทที่มาเนี่ยนะคะในการเพิ่มการมีส่วนร่วมและการบริหารหรือการจัดบริการให้กับ ประชาชนในพื้นที่นะคะ
หัวข้อสุดท้ายนะครับที่เราจับประเด็นออกมาก็คือการเข้าสู่สังคมสูงวัยไม่ใช่เรื่องของการรับมือเพียงอย่างเดียว แต่เป็นโอกาสในการออกแบบ บริการสาธารณะเพื่อตอบโจทย์ความเป็นมนุษย์ในระยะท้ายของชีวิตได้อย่างมีสุขภาพนะครับ จากแนวคิดนี้เองครับโครงการพัฒนาบริการดูแลสุขภาพกลางวัน โดย ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยจึงไม่ได้จำกัดตัวอยู่แค่เพียงการดูแลทางกายภาพเท่านั้นหรือทางการแพทย์เท่านั้นครับแต่ขยายขอบเขตไปสู่การสร้างรูปแบบการมีส่วนร่วมกันของผู้สูงอายุครอบครัวและชุมชนอย่างสมบูรณ์ครับหนึ่งในแนวทางหลักที่โครงการได้นำเสนอไว้อย่างชัดเจนก็คือการจัดบริการดูแลกลางวัน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Day Care Center ครับซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่ในระดับนโยบายครับแต่ถือว่าใหม่ในระดับการปฏิบัติการจริงในชุมชน โดยเฉพาะในเขตปกครองส่วนท้องถิ่นที่ยังไม่เคยจัดระบบลักษณะนี้มาก่อนครับ อาจารย์ครับบอกว่า Day Care เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการ รองรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่สามารถดูแลตนเองได้บางส่วน ไม่ถึงขั้นต้องการการดูแลแบบประคับประคองหรืออยู่ในสถานพยาบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เปราะบางที่ยังมีศักยภาพ แต่หากถูกปล่อยไว้ให้แยกตัวอยู่กับบ้านตามลำพัง ก็จะมีโอกาสสูงครับที่จะพัฒนาไปสู่สภาวะพึ่งพิงอย่างถาวร การจัดบริการดูแลกลางวันจะช่วยฟื้นฟูความสามารถของผู้สูงอายุให้กลับมาทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างดีขึ้น ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคซ้ำหรือภาวะสมองเสื่อมครับ ขณะเดียวกันครับก็ช่วยให้ญาติหรือผู้ดูแลสามารถไปทำงานในช่วงกลางวันได้ โดยไม่ต้องละทิ้งหน้าที่การงานหรือรายได้ที่จำเป็นต่อครอบครัวครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ การเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างรวดเร็วยังเปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้แสดงบทบาทในฐานะผู้ออกแบบระบบบริการสุขภาพในระดับพื้นที่ การจัดบริการดูแลกลางวันจึงไม่ใช่แค่โครงการสุขภาพแต่เป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้อปท.ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับประชาชนครับ วางรากฐานสวัสดิการท้องถิ่นที่จับต้องได้ และสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบบริการภาครัฐในสายตาของชุมชนครับ นี่คือหัวใจของประเด็นที่สี่ครับ การจัด บริการดูแลกลางวันเป็นทั้งเครื่องมือฟื้นฟูสุขภาพ และก็เวทีเสริมพลังให้แก่ชุมชนและครอบครัวครับ เพราะการดูแลผู้สูงอายุครับ อาอย่างมีศักดิ์ศรีเนี่ยไม่ควรเป็น เพียงภาระครับ แต่ควรเป็นโอกาสในการเชื่อมโยงความห่วงใยของคนในครอบครัว และก็ชุมชนนะครับ และรัฐด้วยให้ได้ทำงานร่วมกันอย่างมีพลัง จากทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าการเข้าสู่สังคมสูงวัยของประเทศไทย ไม่ใช่เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงทางโครงการโครงสร้างของประชาชนประชากรเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นการท้าทายระบบบริการสุขภาพของประเทศอย่างลึกซึ้ง ในการลงพื้นที่สำรวจโดยทีมวิจัยนะครับ ก็พบว่าเกือบทุกชุมชนในโครงการล้วนมีปัญหาสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว ปัญหาภาวะเปราะบางความเสื่อมของสมรรถภาพและความเสี่ยงต่อการกลายเป็นผู้ติดเตียงกำลังเกิดขึ้นในวงกว้างนะครับ ระบบบริการสุขภาพจึงไม่อาจรองรับภาระนี้ได้เพียงลำพังครับ การลดความแออัดของโรงพยาบาล การกระจายการดูแลไปอย่างระดับชุมชน แล้วการสร้างระบบดูแลผู้สูงอายุในระยะกลางจึงเป็นทางออกที่จับต้องได้และเป็นจริง จากประสบการณ์ของพื้นที่ต้นแบบ สิ่งนี้ชัดเจนที่สุดครับในการจัดบริการดูแลกลางวันหรือ Day Care ไม่เพียงเป็นไม่เพียงเป็นคำตอบในเชิงสุขภาพ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางสังคมครับ ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุฟื้นฟูตัวเองได้ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และยังคงศักดิ์ศรีการใช้ชีวิตไว้อย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันครอบครัวผู้ดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็มีบทบาทชัดเจนในฐานะผู้ออกแบบระบบดูแลร่วมกันนะครับ ดังนั้นสังคมสูงวัยจึงไม่ใช่เรื่องน่ากังวลครับ หากเรามองมันเป็นโอกาสที่จะปรับระบบการบริการใหม่ให้มีความยืดหยุ่น โอกาสที่กระจายอำนาจให้แก่ชุมชนเข้ามามีบทบาท และโอกาสที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้สูงอายุทุกคนในบ้านของเขาเองครับ นี่คือวิถีแห่งเก๋าในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเราจะมีอะไรมาฝากกันก็รอติดตามชมนะครับ